สวัสดีครับ วันนี้ อยากคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ การเกณฑ์ทหารนะ เรื่องมันเกิดหลายปีแล้วแหละ
น้ำตาตก โจกจัก
ตอนนั้นผมเป็น
สิพอสิขาคนจังมึง
ผู้คุมอยู่นะครับ
ให้ตายไปจากใจ
ก็มี
บาดเราจักว่าจักไผก็ยังบ่
การปล่อยนักโทษตามพ้นกำหนด
ตายไปจาก
การต้องโทษนะ นักโทษคนนี้ชื่อตั้มนะครับ
โอ้
ติดอยู่ประมาณ
มาเมื่อยแทบเบื่อสิคิดฮอดแทบ
15-16 ปีอะ
กอดเสาเทียง
คดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ก็เห็นแต่หน้าเขา
ก็ ก่อนพ้นโทษเราก็มีการอบรมนะครับ ว่า
คิดฮอด
ต้อง ปรับปรุง อย่าไปสร้างปัญหาไม่ใช่
พาถ้าไป
ออกจากคุกไปแล้วไป
อยู่
กลางไม่รู้เรื่องจะได้กลับมาใหม่นะ
ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำ
ไอ้ตั้มก็หายไปประมาณ
ใส่
2 เดือนนะครับ แล้วกลับเข้ามาใหม่ <laughs> ก็โดนด่าทะเละเลยไอ้ตั้มมึงอะไรยังไงใช่ไหม มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่มันพ้นโทษไป มันก็ไป
จบแล้ว
กลับไปบ้านไปอยู่บ้านอยู่อะไร แล้วอยู่ๆก็มีหมายจับ ไปจับมัน
เดี๋ยว
ก็งงว่าเอ๊ะ
ต่อเนื่องเลยเจ้าของใส่เสียงมาก
โดนเรื่องอะไรนะ ปรากฏว่ามันมีคดีที่เขาออกหมายจับค้างไว้ มันน่าสนใจตรงนี้นะคุณ เขาออกหมายจับค้างไว้คดีเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารนะครับ หมายความว่าระหว่างที่ไอ้ตั้มมัน จำคุกอยู่เนี่ย มันมีห่วงเวลาที่มันต้องไปเกณฑ์ทหารนะแล้วมันติดคุกอยู่ใช่ไหม อันนี้สัสดีเขาก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยว่าแกติดคุก เขาก็แจ้งความร้องทุกข์ กับคนที่ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารนะครับ ก็เป็นบัญชีห่างว่าวเลยแหละคุณเอ้ยนะ ปกติคดีลักษณะแบบนี้นะครับเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหาร ศาลมักจะรอลงอาญาให้เพราะว่ามันเป็น คดีที่ไม่ต้องการเจตนาก็คือมีหน้าที่ต้องไปแล้วไม่ไป คนอื่นเขาก็ในชุดเดียวกันอีกก็ รอการรอลงอาญาหมดนะเว้นไอ้ตั้มนะครับ โดนจำคุก แถมเพิ่มโทษด้วย ตรงนี้แหละสำคัญเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ปรากฏว่ารอยต่อของหมายจับนั้นมันอยู่ในห้วงที่ไอ้ตั้มมันติดคุกอยู่ คุณเห็นอะไรไหม อีกทีนะ ห้วงเวลาที่เขาออกหมายจับ มันยังติดคุกอยู่ มันคือมันต้องไปเกณฑ์ทหารนะในความเป็นจริงอะ แต่มันไม่ไป เมื่อไปถึง ศาลไอ้นี่รับสารภาพใช่ไหม รับสารภาพ ก็กลายว่า กระทำความผิด อีกในขณะที่ต้องโทษจำคุกนั่นไง โดนเพิ่มโทษนะครับ ไอ้ตั้มก็กลับมาหน้าเหี่ยวเลย <laughs> ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อจะบอกว่า ถ้าคุณมีญาติพี่น้องที่ ติดคุกอยู่นะ พ่อแม่จะต้องไปรายงานตัว ให้ลูกที่สัสดีนะครับในห่วงที่เขาต้องเกณฑ์ทหาร แล้วก็แจ้งเขาว่าลูกชาย ติดคุกอยู่หรือไปต่างประเทศเนี่ย ต้องทำให้มันชัดเจนนะครับ แต่ที่เล่าในเรื่องหอยตั้ม สรุปอีกที ถ้าญาติพี่น้องคุณติดคุกอยู่เนี่ยนะ คุณต้องไปรายงานตัวให้มันนะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่21 ปีอะนะครับย่างเข้า21 ปีต้องไป สรุปอีกที การที่อยู่ในเรือนจำแล้วมีคดีอยู่ข้างนอก โดนเพิ่มโทษนะจะบอกให้